สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปไอไซเอทีมื้อนี้คือเก่าครับผม มาหาแนวกินแลงครับผม มื้อนี้มาอยู่ เขื่อนป่าสักครับ มื้อนี้ จักสิเป็นแนวใดดอกครับ มารอเบิ่งไม้ จักสิเป็นแนวใดบรรยากาศ แลง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันก่อนครับก่อนสิไปหาแนวกินแลง เอาแนวกินเที่ยงก่อนนี่ แวะซื้อข้างทางมาครับ บ่ได้มาสองคนมื้อนี้ มากินข้าวกินปลานำกันจะข้าวก่อนครับ
เอาเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ โอ้ย่างมากไกลเตียวครับ ย่างอ้อมประเทศอยู่ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย เหงื่อย้อยย้ำยางผู้ใดพาอย่าหาเฮ็ดเด้อ ใส่เวทสูตรย่างอ้อมทุ่งนี่ สิเป็นจังไดดอกน้ำก็ได้ มื้อนี้สิมาแก้มือมื้อนี้ มัดยางใหม่แล้วตัดยางออก หลังจากไปยิงหวยพุ่ง สงสัยยาง ยิงบ่ทะลุบ่มันไกลครับยิงไกลน้ำมันใสตัวตาบ่จักยิงบ่ทะลุ ตัดยางใหม่ครับมื้อนี้เป็นจังไดเดี๋ยว ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง รอชมครับรอชม โดดน้อยพี่น้อง <laughs> ปลาโดดน้อยปลาโดดน้อย <laughs> กวนตีนหลายเทื่อแล้วใส่ไปโลดเนาะ <laughs> หลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มาสี่ห้าตัว <laughs> แล้ววนกล่องดูไล่ดูไล่ บ้ารถบาดนี่เอาไปรถเนาะ <laughs> ใส่ไปรถครับ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก บ่ถืก <laughs> ยิงเสยหัวมัน ได้ ได้ เฮ้ย แต่นี่คือดีแท้ โอ้ ท่าอยู่ดอก ท่าอยู่ดอก ได้ ได้ อีทับกด กล้องก็บ่ได้เปิด อีทับกด <laughs> อย่ามาเถียงมาดูนะ <laughs> โอ้ย มีลูกฟุกอยู่เนาะ ใส่ทอดๆ ใส่ทอดๆ นี่แหละครับ เอา ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ใส่ไปโลด จง ถึกแล้วครับถึกแล้วนิดหน่อยนิดหน่อย เออตึกอึก เหรียญพวดวะใส่เลยแหละ
โอ้ยฟูเลย ฟูเลย ใส่ทอดครับใส่ทอด
ผมบรรยากาศเขื่อนป่าสักมื้อนี้ก็ คือจังส่งฝนสิตกแล้วนี่ล่ะพุ่นฟ้าครึ้มมาแล้วพุ่น ฟ้าครึ้มมาแล้วครับผม ปลาก็คือเก่าครับ พอได้กินแลง <laughs> พากันขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองเนาะ บ่ายสอง ลงประมาณ2 ชั่วโมงครับ เที่ยงฮอดบ่ายสองกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็พากันลง บรรยากาศฝนคั่วมาครับผม ฝนมาแล้ว กำลังย่างเมื่อครับผม ย่างเมื่อแล้ว ครับผม ผลงานวันนี้ก็ลง2 ชั่วโมง กว่าครับตอนนี้บ่ายสอง ลงเที่ยงกินข้าวแล้วก็พากันลงข้าวหนึ่ง ฝนไล่แล้วสิเมื่อแล้วครับฝนไล่แล้วได้ปลาโด
มาแล้วมาแล้วคน
2-3 ตัวครับปลานิลน้อย ทำฝ่ามือครับผม6-7 ตัว พอได้แล้วแรงใช่ไหมครับผม นี่ฝนมาแล้ว ฝนมาไล่แล้วก็สิบ่ได้ไปต่อแล้วปะ คือสิเมื่อ เพราะว่านี่แหละครับพอแล้วแรงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ แค่นี้ ไปแล้วครับผม